เรียกว่าเป็น race ที่มีความสนุกมากเลยนะครับ ดูความเร็วทางตรงนะครับ ก็คว้า winner podium ไปเก็บอีก 25 คะแนนไปนะครับ จบอันดับที่ 1 ครับ บริษัทปตท น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชน หรือ OR ร่วมกับสนามช้าง International Circuit เสนอ สุดยอดเส้นทางสู่การคว้าฝัน บันไดขั้นแรกสู่การเป็นนักแข่งระดับโลก OR BRIC Superbike การแข่งขันรถจักรยานยนต์ทางเรียบชิงแชมป์ประเทศไทยที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ที่ที่คุณสามารถเริ่มต้นอาชีพการเป็นนักแข่ง ไล่ตามความฝันและมุ่งมั่นสู่ชัยชนะ อัดแน่นดีกรีความดุเดือดยิ่งกว่าเดิมกับ 4 สนาม 5 race ของการเฟ้นหาฮีโร่คนใหม่แห่งวงการมอเตอร์สปอร์ตไทย เพื่อก้าวไกลในเวทีระดับโลก OR BRIC Superbike 2022 ต่อยอดความสำเร็จอย่างท่วมท้นในปีที่ผ่านมากับจำนวนนักแข่งและทีมแข่งระดับประเทศเข้าร่วมกว่า 1,200 คนทั้งฤดูกาล ยอดการเข้าถึงผ่านทางระบบออนไลน์ live streaming ทุกช่องทางมากกว่า 2 ล้านการเข้าถึงรวมมูลค่าสื่อประชาสัมพันธ์ 4 สนามกว่า 349 ล้านบาท และถ่ายทอดทางโทรทัศน์ในประเทศและต่างประเทศไปยังประเทศกลุ่ม AEC คือ ลาว เมียนมา กัมพูชา และล่าสุด Official YouTube ช่อง TVB Thailand ที่มีผู้ติดตามกว่า 1.3 ล้านคน OR BRIC Superbike 2022 ทำการแข่งขันกันทั้งสิ้น 5 รุ่นหลักได้แก่ Superbike 1000 cc Super Stock 1000 cc Super Sport 600 cc Super Sport 400 cc Sport Production 400 cc และจัดเต็มเพิ่มความมันมากกว่าเดิมในปีนี้ กับการแยกนักแข่งรุ่นโปรตามประกาศของ TSB Rider Ranking 2022 ใน 3 คลาสหลักออกมาเพื่อความดุเดือดยิ่งขึ้นได้แก่ Superbike 1000 cc SB1 Pro Super Sport 600 cc SS1 Pro Super Sport 400 cc SS1 Pro พร้อมสร้างโอกาสให้นักแข่งหน้าใหม่ได้ยืนบนโพเดียมมากขึ้น และปิดท้ายด้วย 2 รายการ Support Race อย่าง Honda Thailand Talent Cup และ Yamaha R Series Cup เริ่มระเบิดความมันกันเต็มพิกัด 5 race การแข่งขัน สนามแรกวันที่ 6-8 พฤษภาคม สนามที่ 2 วันที่ 29-31 กรกฎาคม สนามที่ 3 วันที่ 2-4 กันยายน และสนามสุดท้ายวันที่ 3-6 พฤศจิกายน ร่วมสัมผัสประสบการณ์ที่สุดของการแข่งขัน รถจักรยานยนต์ทางเรียบชิงแชมป์ประเทศไทย ติดขอบสนาม ณสนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตหรือรับชมติดขอบจอ ผ่านการถ่ายทอดสดทางโทรทัศน์ ผ่านทางช่อง True Vision และพิเศษสำหรับแฟน ๆ ชาว AEC สามารถติดตามได้ทางช่อง MVTV และรับชมทางแพลตฟอร์มออนไลน์ live streaming ทาง Facebook Fanpage ช้างเซอร์กิตบุรีรัมย์และช่อง YouTube ช้าง International Circuit มาร่วมสร้างความฝันในเส้นทางสายอาชีพนักบิดให้เป็นความจริง OR BRIC Superbike 2022 ศึกซุปเปอร์ไบค์ชิงแชมป์ประเทศไทยก้าวแรกของนักบิดไทย สู่เวทีระดับโลก OR BRIC Superbike Anyone can be a hero.